สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เรามาดู ตอสามเหลี่ยมนะครับ ที่ผมตัดยอด เหลือจากการกราฟนะครับ ผมก็มาใส่ในขุยมะพร้าวแช่น้ำ ตอนนี้ครบ2อาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า เขาออกรากให้เราได้ไหม แต่เท่าที่สังเกตจากภายนอกตอนนี้นะครับก็คือ เขาไม่เหี่ยว ในเมื่อเขาไม่เหี่ยว แถม ตามตุ่มหนาม เดี๋ยวผมซูมให้ดู เขาไม่เหี่ยวแล้วตามตุ่มหนาม มีขนฟูขึ้นมานะครับ มีขนฟูขึ้นมาแบบนี้ เยอะเลย มีขนฟู แทบจะเรียกได้ว่าแทบจะทุกตาครับ ทุกตุ่มน้ำเลยจะมีขนฟูขึ้น ผมก็เลย อนุมานเอาว่า เขาน่าจะออกรากให้เราได้ มาเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันครับ ออกรากจริงๆด้วย ขออนุญาตวางแป๊บนะครับ เห็นไหม จุดขาวๆ ต้นนี้ออกรากให้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็คงเอาไปวางไว้ใน ถุงดำ ลองดูอันเล็กๆบ้างครับ แบบ หัวเล็กๆที่เราตัดกันไว้ ที่ผมตัดไว้นะครับ หัวเล็กสั้นแค่นี้เองครับ ออกเยอะด้วย หลายตุ่มเลย กี่ตุ่มครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตุ่มเลยทีเดียว ใครตอด เอ้ย ใครตอด ใครตัดยอดแล้วทิ้งไปนี่เสียดายน่าดูครับ เอาไว้อย่างเดิมก่อน มาดูกันอีกครับ ดูอันใหญ่กันบ้าง แน่นจัด ดูดิครับ รากมาแน่นมาก เดี๋ยวต้องรีบเอาไป ลงถุงดำแล้วครับอย่างนี้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว ถ้าเขา ออกรากยาวแล้ว เราไปลง รากเขาอาจจะหักก่อน อาจจะหักตอนเรา นำลงถุงก็ได้นะครับ แหม ถือว่าการทดลองในครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ เพราะผมก็ไม่เคยเหมือนกันที่แบบเอา ส่วนยอด ที่ตัดเหลือจากการกราฟเอามาเพาะพันธุ์ต่อนะครับ ถือว่านี่ประสบความสำเร็จอย่างมาก แล้วก็เดี๋ยวเราคอยดูติดตามกันต่อไปนะครับว่า อีกนานแค่ไหน กว่าเขาจะแทงยอดให้เราใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ครบ2อาทิตย์แล้ว เดี๋ยว ต้องเอาไปลงถุงดำแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อน นี่ได้หลายต้นเลยนะครับเนี่ย กี่ต้นเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เลขสวยครับ30พอดี <laughs> โอเคครับ ลาไปก่อนจริงๆแล้ว ไว้ติดตามกันใหม่รอบหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ